ไป
ไปอ่ะ มันเก่าแล้วเนาะ
เอาไปที่ ไปขายหมดแล้ว
เฮ้ย
ของเก่ามาแล้ว
บักลุง โรงเรียนก็บ่ไปมึงเฮ็ดยังนี่
ไปขาย
เดี๋ยว เจ้าใช้ซักผ้าป่ะนี่
ซักมือเอา แล้วก็ซื้อใหม่
จะเอาไปใส่นี่
ไปขาย
ไม่จะเอาไปขายจังไหน
ของเก่าก็เสียดายของใหม่ก็ยังได้คือกันอยู่นี่ก็เลย
ไม่ เอาไปแลกอยู่เมกะโฮมไงส่วนลดถึง 5,000 เลยนะ
เอาของเก่านี่
แมน
เมกะโฮม
แมน
อยู่สาขาได้ป่ะนี่
ทุกสาขาเลยทั่วประเทศ
อีหลีบ่นี่
อีหลี
อย่ามาตัวว่าเขาจะเอาไปขาย
เอาเดี๋ยวถ้างั้นไปเมกะโฮมก่อนไป
เออไป
ไปเมกะโฮมก่อนถามเขาได้จริงไหม นี่แหละเมกะโฮมเลย
เมกะโฮมนครพนมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรเนาะ
พอดีผมได้ยินว่า เอาของเก่ามาแลกของมาแลกส่วนลดได้ของใหม่จริงไหมครับ
อ๋อจริงๆครับผมเมกะโฮมเราให้ส่วนลดจริงๆครับมูลค่าสูงสุดถึง 5,000 บาท
โอ้ย
เดี๋ยวเชิญครับผม
โอ้ย ใหญ่แท้
แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน
หยอกครับหมายถึงว่าแลกส่วนลดได้ทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ส่วนลดโปรโมชั่นตรงนี้จะรุ่นที่เราติดป้ายไว้เนี่ยครับสามารถแลกรับเป็นส่วนลดได้เลยครับตั้งแต่ 500 บาทสูงสุดก็คือ 5,000 บาทไม่ว่าจะเป็นสินค้าแอร์ทีวีเครื่องซักผ้าตู้เย็นครับ
ถ้าผมเดี๋ยวเครื่องซักผ้ามาแลกทีวี
ได้เหมือนกัน
ก็ได้ส่วนลดเหมือนกัน
ได้ส่วนลดเหมือนกันครับสามารถแลกข้ามรุ่นข้ามสินค้าได้ไม่ว่าจะเป็นแอร์แลกเป็นทีวีนะครับหรือว่าตู้เย็นแลกเป็นเครื่องซักผ้า
เอาเข้ามาแลกได้อยู่
เข้าไม่ได้ครับ
เครื่องซักผ้าเก่าเนี่ยมาแลกใหม่ได้เลย
แลกเป็นส่วนลดได้เลยครับแลกใหม่ได้เลย
โอ้นี่ครับเครื่องซักผ้าผมเริ่มเก่าแล้วทุกสาขาทั่วประเทศ
ทุกสาขาทั่วประเทศครับเมกะโฮมโฮมโปรครับผม
ใครที่เครื่องซักผ้าเก่าอยากมาแลกของใหม่นะครับได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท ที่เมกะโฮมสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
บ่ต้องเถียงกันเอาเครื่องนี้
อ๋อครับ
ครับ
จบปะ
จบครับ
อันนี้ครับผมคุณผู้ชายรับกับเองหรือว่าให้จัดส่ง
มีบริการจัดส่งด้วย
มีบริการจัดส่งเราจะส่งฟรีเชิญด้านนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ของเก่ามีค่านำมาแลกใหม่